ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับกลับมาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ หลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง โอ้รู้สึกว่าหลุดหลายนะพี่น้องเด้องวดนี้ หลุดเบิดเลยอาจารย์ในก็ได้ แต่ว่าเลขก็ออกงามๆนี่เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด นะครับ สองหกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด กลับมาเป่าแล้วพี่น้องเอ้ยหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอาชุดที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง ฟันไปสองตัวเด่นหกกับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหกบ่มาพี่น้อง หกกับบ่มานะครับ มาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปออก สายวิ่งสายหลุดเนาะพ่อแต้ม ครับเน้นหนึ่ง วิ่งหนึ่งกับหกนี่ก็ได้นะพี่น้องเนาะหนึ่งนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง ครับพรเด่นหนึ่งกับหก ห้าบ่มีคะแนนมานะพี่น้องเด้อ เจ็ดก็มา ครับแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าตัววิ่งมันก็ได้เข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะสองตัว สองตัวมาตัวอยู่นะครับ ครับพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ได้ได้เข้าอาจารย์ได้ได้หลุดนะพี่น้อง เอาสายวิ่งสายหลุดเด้อพี่น้องเด้อก็สิโชคมันกันอยู่เนาะครับเนาะหนึ่งกับหกมาหนึ่งนะครับ อ่าพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ได้ได้เข้าอาจารย์ได้ได้หลุดพี่น้อง ครับพ่อแต้มมันจะไว้ทั้งข้างคือเก่าแล้วพี่น้องมันสิเบิ่งบ่ชัดเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มไปเริ่มจากปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ครับชัดบ่พี่น้อง ครับปู่ศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูดหกกับแปดเน้นที่แปด บ่มาจักตัวพี่น้องหลุดนะครับ ครับพิตะเกียร ตัวเดียวชุดวินนะครับ บ่มีเนาะพี่น้องเนาะหลุดนะครับเนาะมีแค่ หกห้าแปดห้า ครับติดหานะพี่น้อง ครับส่วนหลักร้อยก็ มาหลักหน่วยโอหลักสิบหา เบิ่งสัตว์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องบ่ว่ากันนะครับหลุดกันหลายงวดนี้ นะครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เพราะใบหนึ่งผมพ่อแต้มเขียนสองอาจารย์ใบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆยังหน่อยพี่น้อง เอาเอาเนี่ยออกไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจแล้วล่ะเนาะ ครับเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับเก้าพี่น้องมาหนึ่ง เก้าบ่มานะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่ก็หลุดไปคือเก่าพี่น้องเพราะว่าออกหนึ่งหนึ่ง นะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ครับ หลุดเนาะพี่น้องเนาะหลุดก็คือหลุดเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดนะพี่น้อง ครับปูศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งรูดเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์บ่มาจักตัวพี่น้องเก้ากับบ่มาศูนย์กับบ่มานะครับจับคู่กะหลุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะบ่ว่ากันพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชปูปูโคราชกันเน้นถึกตัวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่มันเป็นหนึ่งหนึ่งพี่น้อง ศูนย์บ่มาเนาะครับเนาะเข้าตัวเน้นพร้อม หนึ่งแปดหนึ่งหกหนึ่งห้า ออกหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอาหลุดก็คือหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเข้าอยู่ปูโคราชนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยช่างคมนะพี่น้องเด้อช่างคมกะ บน ล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด มาเจ็ดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าชุดวินเพิ่นมันไปกันคนละทางพี่น้องศูนย์หนึ่งสอง นะครับหนึ่ง ไปหลักร้อยไปล่างเนาะครับเนาะ ครับเขาจะเด็กวิ่งอีกงวดนี้ก็ได้ของสังคมนะครับพี่น้อง ครับเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเออพี่น้องทั้งนั้นนะพี่น้องเด้อนี่ ทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่นเป็นเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับนะพี่น้อง หกสอง ครับเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง มาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์บ่มา ครับรุดแล้วครับพี่น้องออกหนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับจับคู่กับ พี่ละพี่น้องทั้งอุบลพุ่นละพี่น้องหกสองสองหก <laughs> เอา หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะเขาตะเลขวิ่งของเซียนคนริมทางนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้องเซียนขาดปัดนี่ก็เขาตะเลขวิ่งอีกพี่น้อง ครับหนึ่งกับหกเนาะครับเนาะวิ่งบนล่างมาหนึ่ง หกบัวมานะพี่น้อง ครับ หลุดอีกเนาะพี่น้องเนาะเขาตะเลขวิ่งของเซียนขาดปัด นะครับ อ่ะพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลุดกันเบิดเลยพี่น้อง ครับเอาไปต่อครับผม พ่อแหล่นอนนานะครับบนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่หก หกบ่บ่มาพี่น้อง มาเจ็ด แต่ว่าชุดวิ่งเพิ่นมันบ่มีหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่มีหากระจับคู่กันแล้วมีแต่หาสี่ ศูนย์ห้าติดห้าห้าหก ออกห้าเจ็ดพี่น้อง เอาหลุดก็คือหลุดเนาะครับเนาะหลักร้อยก็ บ่มานำกันเลยพี่น้อง ห้าหกเจ็ด <laughs> มาทั้งหลักสิบหลักหน่วย ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมงพี่น้อง อาจารย์เมงงวดนี้ก็บนล่างวิ่งรูดแปดกับหกเน้นที่แปดบ่มาจักตัวพี่น้อง ครับชุดวิ่งก็มีแต่เกียรตินะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ก็หลุดไปพี่น้อง เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูดหกกับแปด หกกับแปดกับโอมานะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าไปเข้าพุ่นละพี่น้องทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเด้อพี่น้องเด้อหกสองสองหก นะครับ ไปซะทั้งนั้นนะพี่น้อง หกสองสองหกนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลพี่น้อง ครับเซียนป่าตาลวิ่งเก้าตัวเดียวบ่มีจักตัวพี่น้องเก้า ฟันเก้าห้าเก้าห้ากับบ่มานะพี่น้องเนาะมาห้าเจ็ด ครับเอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะเพีย หนึ่งหนึ่งสี่เพีย <laughs> มาหนึ่งหนึ่ง กับ <coughs> โอ้สมัคร <coughs> แกมกับขอตรวจขออภัยได้พี่น้องเด้อบอกไปว่ามากกับสลัก <laughs> น้ำลายเจ้าของ <laughs> เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องมาอีกแล้วเซียนหนองคายมานำกันอีกแล้วเรียกเพิ่น เน้นสามหกสามเจ็ดพี่น้องเอ้ยออกห้าเจ็ด ครับนึงดูครับนี่ ห้า กับเจ็ด หนึ่งก็มีในพี่น้องเอ้ยแตกทั้งสามตัวหนึ่งห้าเจ็ด เซียนหนองคายพี่น้อง <laughs> อันนี้เขาบอกตามเลขวินเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่หลุด ไปเข้าพี่น้องทั้งอำนาจเจริญพุ่นละทั้งอุบลคือเก่าละสองหกเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องทั้ง เพิ่นเอาหลักแสนหลักหมื่นเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขล่าง ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ส่วนเลขวิ่งหลุดเด้อพี่น้องเนาะสองกับสาม บ่มานะครับมานำกันเบิด หนึ่งห้าเจ็ด ครับเอาไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานนี่ก็โอ้ยหลุดนะพี่น้องเนาะ สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสามหกสามเจ็ดสามแปด ออกห้าเจ็ด นะครับ เอาเลขวิ่งกันหลุดเนาะพี่น้องเนาะสามกับสี่บ่มาจักตัว นะครับ เอาเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดพี่น้องเอ้ย กลับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง เซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูดสี่กับหนึ่ง มาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สี่บ่มา ครับจับคู่กะลุดไปพี่น้อง ชุดวิ่นก็มีแตหา นะครับ อ่ะหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะมีเขามีหลุดพี่น้อง ครับสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง ของพ่อแต้มพี่น้องเอ้ยเน้นสามหกสามเจ็ดออกห้าเจ็ด ที่จริงมันก็มานำกันอย่างนี้พี่น้องเห็นบ่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับมันเป็นจังซี่พี่น้องเรียกพ่อแต้ม พ่อแต้มว่ามันมานำกันเนี่ยครับห้าหกเจ็ดก็มานำกันจังซี่แล้วก็แล้วเลย นะครับ ที่จริงแล้วชุดวินก็ เอาที่ว่าเขาก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่พ่อแต้มว่าบ่เข้าละผิดก็คือผิดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เรียกมันจับคู่จังซี่นะครับ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังได๋ก็ มื้ออื่นนะครับเนาะวันศุกร์ก็มาตามกันต่อหลุดกันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะพี่น้องเนาะ ครับมื้ออื่นพ้อกันใหม่กับพ่อแต้มอีก นะครับต่อวันศุกร์อีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง สองหกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดล่างออกหนึ่งหนึ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีได้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มขอลาไปก่อนเอาไว้พ้อกันมื้ออื่น สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม